สำหรับผู้ที่บนคุณย่าโม หรือขอพรคุณย่า ปรารถนาที่จะสำเร็จนะคะ น้อมจิตน้อมใจถวายพลังงานมงคล พลังงานกุศลล้านล้านเท่า และสำหรับวันนี้ชแตมนำเครื่องพลังงาน 50,000 คูณ 500,000 เท่ามาถวายย่านะสวดคาถานี้พร้อมๆกันเจ้าค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังร้อม อันตรายาวินาศสันติ พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังร้อม อันตรายาวินาศสันติ พุทธังโหมธัมมังโหม สังฆังร้อม อันตรายาวินาศสันติ สาธุ สาธุ สาธุจากคุณย่าจ๋า โปรดรับพลังงานมงคล พลังงานกุศลจากลูกหลานเหล่าเวนเจอร์ไทยแลนด์ด้วยเจ้าค่ะ ขอให้สิ่งที่ลูกหลานเหล่าเวนเจอร์ไทยแลนด์โปรดคุณย่าช่วยรวดเร็วทันใจด้วยเจ้าค่ะ สาธุ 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 น้อมกระแสพลังงานท่านมาสเตอร์ด้วยเจ้าค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ สำเร็จ สำเร็จ สำเร็จค่ะ